Matichon Podcast.
Matichon Podcast คนตกสีที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ราคาของความไว้ใจทางการเมือง โดยกล้าสมุทวณิช เหตุภัยธรรมชาติ โศกนาฏกรรมที่มีส่วนมาจากการบริหารจัดการในเหตุอุทกภัย โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่ กลายเป็นบาดแผลใหญ่และลึกที่สุดทางการเมืองของรัฐบาลนายอนุทิน ชาญวีรกูล หลังจากที่ถลอกปอกเปิกมาจากอีกหลายเรื่องเทาๆก่อนหน้านี้ ซึ่งโดยตรงก็แน่นอนว่าตัวนายกรัฐมนตรีและพรรคภูมิใจไทยจะต้องรับผิดชอบทางการเมืองไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่พร้อมกันนั้นเองสำหรับประชาชนคนทั่วไป โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่ได้สนับสนุนพรรคส้ม ก็คือคำถามที่ว่า พรรคประชาชนควรมีส่วนต่อความรับผิดชอบต่อความเสียหายในเรื่องนี้ด้วยหรือไม่เพียงไร ในฐานะที่ได้ลงมติออกเสียงสนับสนุนให้นายอนุทินก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยเสียงอันเป็นเอกภาพ เหตุผลหรือข้ออ้างสำคัญที่ฝ่ายผู้สนับสนุนพรรคประชาชนใช้เพื่อขีดวงกั้นตัวเองออกมาจากรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย คือการที่ทางพรรคไม่ได้ตกลงร่วมรัฐบาลหรือส่งคนไปเป็นรัฐมนตรีด้วย ดังนั้นในทางนิตินัยพวกเขาก็ยังคงสถานะเป็นฝ่ายค้านที่คอยตรวจสอบรัฐบาลอยู่อย่างเคร่งครัด ดังการออกมาทำหน้าที่ของสสหลายคนของพรรคในหลายต่อหลายเรื่อง ซึ่งก็ต้องยอมรับเช่นกันว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของฝ่ายตรวจสอบนั้น อย่างแข็งขันโดยมาตรฐานเดียวกับที่เคยใช้มาตลอดไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาล แต่คำถามสำหรับวิญญูชนที่อยากจะมองเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมานั้น จะต้องพิจารณาคือเส้นแบ่งทางเทคนิคของการโหวตเลือกแต่ไม่ร่วมรัฐบาล ที่ถูกขีดขึ้นมานี้ฟังขึ้นหรือไม่ในเชิงหลักการ หากเราย้อนกลับไปที่หลักการพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาแล้ว จะต้องเริ่มจากว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้น ถือว่าประชาชนทั้งหลายเป็นผู้ปกครองประเทศ ซึ่งตัดสินกันด้วยเสียงข้างมากผ่านการเลือกตั้ง และในระบบรัฐสภาจะถือว่าประชาชนนั้นใช้อำนาจดังกล่าวของตน เพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนราษฎรของตนเข้าไปเป็นตัวแทนในสภา ซึ่งหลังจากนั้นสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นตัวแทนของประชาชนนั้นเองที่จะออกเสียงเลือกบุคคลที่สภาเห็นสมควรไว้วางใจทางการเมือง ให้เป็นหัวหน้ารัฐบาลในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งจะเป็นผู้เลือกสรรบุคคลที่ตนไว้วางใจ และมีความรู้ความสามารถตั้งให้เป็นรัฐมนตรีร่วมบริหารประเทศ ทั้งนี้โดยธรรมเนียมปฏิบัติ นายกรัฐมนตรีมักจะเชิญบุคคลจากพรรคการเมืองที่สนับสนุนหรือไว้ใจตนเข้าร่วมในคณะรัฐมนตรีเพื่อร่วมรับผิดชอบการบริหารประเทศ โดยตกลงกันตามเงื่อนไขทางการเมืองว่าจะให้พรรคใดส่งตัวแทนมาเป็นรัฐมนตรีได้กี่คนและรับผิดชอบกระทรวงใดกันบ้างที่เรียกว่าการร่วมรัฐบาล ทั้งนี้ความไว้วางใจทางการเมืองดังกล่าวนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องมีด้วยกันทั้งสองฝ่าย นอกจากที่ฝ่ายสภาหรือพรรคการเมืองจะไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีแล้ว นายกรัฐมนตรีหรือหัวหน้ารัฐบาลเองก็ต้องไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะมีเจตนารมณ์หรืออย่างน้อยแนวทางในการบริหารประเทศตรงกันด้วย เพราะความไว้วางใจทางการเมืองของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี้เป็นหลักการสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยรูปแบบนี้ ดังนั้นหากเมื่อใดที่รัฐบาลนั้นบริหารประเทศไปในทางที่สภาผู้แทนราษฎรเริ่มสูญเสียความไว้วางใจ ก็จะเปิดอภิปรายเพื่อลงมติว่าความไว้วางใจที่ให้แก่ผู้นำรัฐบาลไปในครั้งที่เลือกหรือสนับสนุนนั้น บัดนี้ยังคงมีอยู่หรือไม่ หากมีมติไม่ไว้วางใจ รัฐบาลหรือรัฐมนตรีที่ได้รับการออกเสียงมติไม่ไว้วางใจนั้น ก็ต้องพ้นตำแหน่งไปเฉพาะตัวหรือทั้งคณะตามแต่เงื่อนไข ดังนั้นการที่พรรคการเมืองนั้นจะมาร่วมรัฐบาลหรือส่งตัวแทนมาเป็นรัฐมนตรีหรือไม่นั้น จึงเป็นคนละเรื่องที่ไม่สามารถลบล้างความไว้วางใจที่ตนเคยให้ไว้แก่บุคคลที่มาดำรงตำแหน่งหัวหน้ารัฐบาลนั้นได้ เพราะอย่างน้อยๆในห้วงขณะที่สสแต่ละคนขานชื่อบุคคลที่ตนเห็นว่าสมควรเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ต้องถือว่าเจ้าตัวหรือพรรคที่มีมติเช่นนั้นได้แสดงออกว่าตนไว้วางใจบุคคลที่ตนขานชื่อนั้น เช่นที่ในวันที่ 5 กันยายน 2568 นั้น สมาชิกพรรคประชาชนทุกคนในสภาขณะนั้นก็ประกาศว่านายอนุทินชาญวีรกูล นั้นเป็นผู้สมควรได้รับความไว้วางใจทางการเมือง ให้เป็นผู้สมควรบริหารประเทศในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยมีอำนาจเต็มที่ในการบริหารประเทศได้ตามที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายกำหนด ทั้งหมดข้างต้นนี้ถือเป็นหลักการพื้นฐานเบื้องต้น และตรงไปตรงมาที่สุดของการปกครองในระบอบและระบบนี้ ข้ออ้างที่ว่าเลือกให้มาผลักดันจัดทำรัฐธรรมนูญและยุบสภา ไม่ได้หมายความว่าไว้ใจให้มาบริหารประเทศ หรือก็ไม่ได้ไว้วางใจสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าอีกพรรค จึงเป็นเหตุผลข้ออ้างที่อาจจะพิสดารไปหน่อย หากพิจารณาจากมุมมองของหลักการพื้นฐานข้างต้น เพราะอำนาจของนายกรัฐมนตรีนั้นมาเป็นแพ็กเกจเดียว ท่านจะเลือกรับมาเฉพาะส่วนแบบขอแต่ส่วนที่ชอบ แต่ไม่ร่วมรับผิดนั้นก็ไม่น่าจะได้ หรือถ้าฝ่ายสนับสนุนพรรคจะยังยืนกราน นี่เป็นหลักการใหม่ที่ความไว้วางใจทางการเมืองนั้นแยกส่วนได้ ดังนั้นเลือกมาให้ยุบสภาและจัดทำรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้มาบริหารประเทศ ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมทางการเมืองระดับโลกจารึก เป็นประเพณีการปกครองในระบอบรัฐสภาแบบใหม่ ที่สมาชิกรัฐสภาอาจจะไว้วางใจแบบแยกส่วน หรือไว้วางใจบ้าง ไม่ไว้วางใจบ้างตามสะดวก แล้วสามารถเลือกผู้นำฝ่ายบริหารมาเพื่อให้ทำงานบางอย่าง แล้วจ่อจะไล่ออกในภายหลัง โดยที่ผู้เลือกนั้นไม่ต้องรับผิดชอบผลงานระหว่างทาง ก็อาจจะน่าสนใจดี สำหรับข้ออ้างหรือคำแก้ตัวอีกอย่างก็คือ การเลือกนายอนุทินให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ก็เพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่า ถ้าคนนี้พรรคนี้ได้เป็นรัฐบาลแล้วจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่อยากเจอแบบนี้อีก จะชอบหรือไม่ชอบ ก็ควรต้องเลือกเราให้โอกาสเราไปบริหารประเทศ นั้นก็ยิ่งตลกร้ายอย่างน่าเจ็บปวด เพราะในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่ผ่านมา พรรคที่สามารถคว้าชัยชนะในจังหวัดสงขลาไปได้มากที่สุดนั้น คือพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้สสไป 6 จาก 9 คน และพรรคประชาธิปัตย์นี้ก็เป็นพรรคที่ไม่ได้ออกเสียงสนับสนุนให้นายอนุทินได้ให้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด และจะว่าไปพรรคที่จะตำหนิรัฐบาลนี้ได้อย่างชอบธรรมและสมเหตุสมผลที่สุดก็คือพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะของผู้แทนราษฎรส่วนใหญ่ของจังหวัดพื้นที่ประสบภัยนั้นด้วย ส่วนพรรคที่สามารถเอาชนะคะแนนในระบบบัญชีรายชื่อได้เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนี้คือพรรคก้าวไกลหรือปัจจุบันคือพรรคประชาชน ซึ่งเป็นพรรคที่ออกเสียงไว้วางใจให้รัฐบาลนี้มาบริหารประเทศนั่นเอง ซึ่งก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าในตอนที่พวกเขากาบัตรเลือกตั้งหมายเลข 31 ให้พรรคก้าวไกลในบัตรเลือกตั้งระบบบัญชีรายชื่อ ก็ไม่มีใครคาดหมายได้เหมือนกันว่าคะแนนเสียงนั้นจะส่งผลให้ได้ผู้แทนราษฎรที่จะไปเลือกอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี การจะกล่าวว่าถ้าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้คราวหน้าก็อย่าเลือกแบบเดิมจึงเป็นบทเรียนที่ไม่รู้จะให้สอนว่าอะไรต่อดีหรือถ้าจะให้ปรับเป็นบทเรียนเชิงความหวังว่าให้เก็บความรู้สึกไม่พอใจนี้ไประบายออกเอาที่การเลือกตั้งครั้งหน้าก็มีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ทางการเมืองนิดหน่อย นั่นคือหากพิจารณาตัวเลขผลการเลือกตั้งปี 2566 ณ วันประกาศผลเป็นทางการไม่นับรวมที่ถูกตัดสิทธิ์ไปในภายหลังก็จะพบสัดส่วนที่น่าสนใจเกี่ยวกับโครงสร้างฐานเสียงของพรรคการเมืองต่างๆที่เป็นตัวเล่นสำคัญบนเวทีการเมืองนี้ ถ้าเรานำคะแนนระหว่างระบบบัญชีรายชื่อ ที่ถือเป็นเสียงของผู้ที่เลือกพรรคนั้นทั้งประเทศมาตั้งแล้วลบด้วยคะแนนที่พรรคนั้นได้ในระบบเขตที่ถือเป็นเสียงของผู้ที่เลือกพรรคนั้นในเชิงพื้นที่จะพบว่ากรณีของพรรคก้าวไกลนั้นส่วนต่างระหว่างคะแนนเสียงจากระบบบัญชีรายชื่อ 14,438,851 กับคะแนนเสียงจากสสเขต 9,665,433 อยู่ที่ประมาณ 33% นั่นคือสัดส่วนของคนที่ไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกลในระบบเขตแต่เลือกในระบบบัญชีรายชื่อส่วนพรรคเพื่อไทยตัวเลขดังกล่าวอยู่ที่ 14.8% คะแนนเสียงระบบบัญชีรายชื่อ 10,962,522 ต่อคะแนนเสียงระบบเขต 9,340,082 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยในสองระบบนี้มีความแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ก็เล็กน้อย แต่ในกรณีของพรรคภูมิใจไทยนั้นไม่สามารถนำมาใส่สูตรดังกล่าวได้เพราะคะแนนเสียงในระบบสสเขตนั้นสูงกว่าในระบบบัญชีรายชื่ออย่างมากกล่าวคืออยู่ที่ 5,133,441 ต่อ 1,138,202 ดังนั้นเราจึงต้องกลับกันคือ เอาตัวเลขของคะแนนในระบบเขตมาตั้งแล้วหาส่วนต่างจากระบบบัญชีรายชื่อจะได้ตัวเลขอยู่ที่ 77.83% คือสัดส่วนของคนที่เลือกสสเขตพรรคภูมิใจไทยแต่ไม่ได้เลือกสสบัญชีรายชื่อในพรรคเดียวกันสัดส่วนอันแตกต่างนี้สะท้อนออกมาได้ชัดเจนว่าพรรคการเมืองดังกล่าวเติบโตและครองอำนาจอยู่ได้ด้วยลักษณะของพรรคตัวแทนท้องถิ่นที่มีปัจจัยเชิงบารมีและเครือข่ายอุปถัมภ์ของบ้านใหญ่ในแต่ละพื้นที่เป็นตัวแปรมากกว่าที่จะเป็นพรรคการเมืองที่คนไทยทั้งประเทศนั้นเลือกหรือเห็นชอบให้มานั่งในสภา ดังนั้นสิ่งที่เรียกว่าการแก้แค้นด้วยบัตรเลือกตั้งนั้นอาจจะไม่สัมฤทธิ์ผลใดๆหากว่าพวกเขายังรักษาพื้นที่ฐานเสียงของตนได้อย่างมั่นคงหรือขยายออกไปด้วยพลังดูดบ้านใหญ่คำขู่ขวัญชวนเลือกตั้งประเภท ไม่เลือกเราเขามาแน่นั้นก็อาจจะได้รับคำตอบว่าต่อให้คนทั้งประเทศจะเลือกเราแค่ไหนก็ยากที่จะขัดขวางไม่ให้เขามาตราบใดที่ยังรักษาพื้นที่ฐานเสียงของเขาได้อยู่อย่างมั่นคง และจำนวนนั้นเองที่จะเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับพรรคใดก็ตามที่ชนะการเลือกตั้งมาเป็นที่หนึ่งแต่ยังขาดเสียงที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ซึ่งนั่นก็เป็นตำแหน่งแห่งที่ของพรรคนี้เสมอมา สุดท้ายนี้คำหลักหรือมอตโต้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าของพรรคซึ่งประกาศกร้าวด้วยมอตโต้มีเราไม่มีเทานั้นอาจทรงพลังอย่างยิ่งในการแสดงจุดยืนและจุดแข็งของพรรคแต่ถึงอย่างนั้นด้วยหลักแห่งความไว้วางใจทางการเมืองนี่เอง ที่อาจจะทำให้คติพจน์หรือคำหลักนี้อาจกลายเป็นดาบที่อาจย้อนกลับมาเชือดเฉือนตนเองได้หากผลการเลือกตั้งไม่ได้ออกมาในรูปแบบแลนด์สไลด์ถล่มทลายจนพรรคส้มสามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ดังใจหวัง เพราะหากต้องอาศัยเสียงจากพรรคใดเพื่อสนับสนุนให้เป็นรัฐบาลแล้วคำถามสำคัญ จะพุ่งตรงมาจ่อที่คอหอยของพรรคประชาชนทันทีว่าพรรคร่วมรัฐบาลที่จะเชิญมานั้นผ่านเกณฑ์ไม่เทาของพวกท่านแล้วแน่หรือการดึงพวกเขาเข้ามาร่วมรัฐบาลจะเป็นการออกใบรับรองความขาวให้พรรคการเมืองที่จะมาร่วมรัฐบาลด้วยนั้นหรืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นการยอมรับไกลๆว่าในสายตาของพรรคส้มแล้วพรรคการเมืองเหล่านั้นยังไม่เทาเกินไปและพอจะร่วมหอลงโรงกันได้ และในเมื่อภูมิทัศน์ทางการเมืองไทยปัจจุบันก็เต็มไปด้วยพรรคที่มีรอยด่างพร้อยตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างทั้งสิ้นเหมือนผ้าที่ตากแดดตากลมและตกพื้นหรือบางทีก็ถูกเหยียบ จะหาสะอาดขาวไม่มีรอยหมองเทาเลยได้หรือไม่เว้นแต่ถ้ามั่นใจว่าจะชนะการเลือกตั้งแบบได้เสียงข้างมากพรรคเดียวก็ขอเอาใจช่วยในฐานะคนเคยรักแต่ก็ยังแอบไปส่องโซเชียลอยู่ทุกวันก็แล้วกัน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ